แต่ว่าเติ้นอย่าลืมว่าน้องสาวฉันมีตังค์30 ล้านนั่น ต้องแต่งงานให้สมเกียรตินั่นแต่งงานน้องสาวฉัน ต้องแต่งงานให้สมเกียรตินั่นแหละ ทีนี้ต้องบอกแขกแจกการ์ดถึงการ์ดต้องพิมพ์มาตั้นยาวแค่ซอกแหละ ถึงไอ้นี้ซองไงใส่การ์ดเชิญนั้นต้องเป็นสีขาว ถึงแค่มุมซองมันต้องมีนางฟ้าถือดอกไม้โปรย นางฟ้าถือดอกไม้โปรยน้ำมันซองไอ้ร้อยแก ฟังเรียกก่อนตา ถึงวันแต่งงานเจ้าบ่าววันตั้งสัก3 วัน 3 คืนก็ได้ ทายดี รู้จักคนเติบเข้าหานายเนี่ยก็เล่นพ่อเล่นผายในงานได้เลย พอเสร็จแล้วก็เตรียมหมายพร้อมแล้ววันแต่งงานปล่อยโลกกำพลึกกำไร นั่นมาหัดเดียวขวางให้จบก่อนนะ คนมีตังมันต้องเป็นสิริมงคลต้องง่ายฐานเลย เสร็จแล้วบอกครบ3 คืนแล้วพาเจ้าสาวมาบ้านเจ้าบ่าวพาเจ้าบ่าวมาบ้านเจ้าสาวเลยมาเรือนหอ ถึงเรือนหอต้องทำแบบยุโรปอุณหภูมิติดลบ20 องศา อุณหภูมิติดลบพันพื้นหลายแก้วมึงกว้างไปเล่ที่ นั่นแหละ ทีนี้ต้องทำเป็นยอดโดมสูงเลยเผื่อจะ เพราะบ้านที่เป็นในยุโรปติดลบ60 องศานี่ก็ต้องก่อไฟข้างใน ทีนี้ควันไฟได้ขึ้นทางยอดโดมมันเลยเข้าใจไหม นั่นเหมือนเดี๋ยวฟังไปก่อนที่ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวต่างขึ้นลงต่างลงลงทั้งสองทางใหญ่แค่ขึ้นส่วนกัน พอขึ้นเสร็จเคารพเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จแล้วเสร็จแล้วพอตั้งดอกไม้ถึงกันลงไปทางอีกทางหนึ่ง นั่นเมื่อหาดเดียวจากฟังมันคอเท กาพอเสร็จแล้วพอว่าแขกเรือเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างกลับได้แต่ว่าก่อนกลับมันปล่อยโลกกำพลึกได้ตรงนั้นนั่นมางานซบเดียวตาแต่กว่าให้จบก่อนตา พอแขกเรือจบหมดแล้วประตูเรือรอก็ปิดตูหน้าปิดตูหลังเลยทีนี้ พอปิดตูหน้าปิดตูหลังถึงก็กองไว้ข้างในแล้วก็มันเย็นนี่ก็ไว้สักคืนแล้วเจ้าบ่าวในอ๋อ ปิดตูหน้าตูหลังพอรุ่งเช้ามันยายทันนกกาบินข้ามมาถึงกับป่าเจ้าบ่าวห่อผ้าข้าวไปตั้งหน้าพอฐาน แหมหันมาเผาแล้วมัน เจ้าบ่าวมาผ่อนทีนี้ พันเพื่อเอาไม้อ่ะน้องเคยไหนอ่ะเสียบเปล่าๆไอ้แหม อ้วนนึกเล็กทีแรกเลย ซองบัดเชิญสี่ก้าวยาวแก่ซอกแก่มุมซองมีนางฟ้าโปรยดอกไม้เปรต ว่าผ้าเกณฑ์ใส่องค์ พอแล้วแล้วตอนนั้น ขอโทษนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่พี่แก้วพี่ทองพี่ชายของผมพูดยาวไปนะ และคำพูดอาจจะไม่เหมาะสมแต่นิสัยแกก็อย่างนี้ครับ ชอบพูดเล่นสนุกสนุกบางครั้งก็ไม่รู้จักกาลเทศะแต่แกสองคนก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะครับผมชื่อนิรันดร์นะนิรันดร์ครับ ชื่อนิรันดร์ครับ นะฮะ อาชีพทำนาทำสวนทำสวนปาล์มเล็กน้อย แล้วน้องหญิงเป็นใครมาจากไหนล่ะครับดูจากรูปร่างผิวพรรณลักษณะกิริยามารยาทคงไม่ใช่คนบ้านนอกคอกนานะฮะ ไม่ใช่คนชนบทแน่นอนนะฮะ คงไม่เหมือนพวกผมหรอกฮะใช่จ้ะ ดิฉันเป็นลูกสาว ร้านขายผ้าที่ในเมืองหลวงนะคะชื่อพันธิพา สองคนนั้นน่ะพี่เฉยพี่ภูลซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ เราอยู่กันแต่ในเมืองนะคะ ที่เจริญแต่ด้านวัตถุสถานที่มันแออัดไปด้วยคนทำแต่งานแย่งอากาศกันหายใจล้วนแต่สารพิษ เลยอยากจะมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์เสียบ้างนะคะแล้วพวกพี่ๆจะไปไหนกันเลยจ๊ะคนหลังชื่ออะไรคะยอดทอง ยอดทองครับ เจอยอดทองนะแต่ว่าปักหัวเขาเรียกเล่นๆกันตามบ้านพวกพี่ๆน้องๆถ้าว่าคนนอกเขาเรียกสมพงษ์ครับ คุณสมพงษ์ครับไหนไง อย่ามั่วนะตัวหน้ายิ่งกูแทงเอานะ ป่านนี้หน้าเมียครบครึ่งกันแถว <laughs> ชื่อสมพงษ์เลยค่ะสมพงษ์ครับ ยอดทองสมพงษ์ก็มายอดทองชื่อมันมาบ้านเราเลย แหม ชื่อมันมาบ้านเขาแต่โอ้ <laughs> คุณสมพงษ์ ครับ นี่คุณหลังชื่ออะไรล่ะจ๊ะชื่อมานี่ครับ ชื่อร้อยวะชื่อมานี่ พี่น้องกันครับเจ้าที่แก้วมัน แต่มานี่ไม่แปลว่าแก้วโอ้โอ้ ปัญญาและเด็กวันคัน ซอยเด็กวันคันปัญญาเป็นมึงเล่นหมดคุมแล้ววันคันเหมือน กูปัญญาและเด็กวันคันกูขึ้นโรงเรียนประถมได้เลือนชั้นโนทองแกปัญญามึงนี่ จากชั้นน้อยจากป.3ขึ้นป.5ไม่เหลือนขึ้นป.1ท่านเมื่อเลือนลงมันจะเหลือนขึ้น ชื่อสีแก้วสีแก้วครับบัตรประชาชนนั้นชมปองครับ คุณชมปองครับ ไหนไงคุณชมปองคุณตอบแบบร้อย แล้วคุณกำลังชื่ออะไรเหรอฮะ ใช่ครับ ชื่ออะไรฮะใช่ครับ อุ้ยเหยียดแม่หน้าแทงใช่ เราทำแล้วเชื่อว่าสู้มันชื่อเพลอ ใช่เหรอ ใช่ เรื่องนี้เบานี่เหยียดแม่มกวนนี่ ว่าจ้าน่ะชื่อเจ้ยชื่อเจ้ยไม่ใช่ยืนเจ้ย โอ้ชื่อเจ้ยอันเลยบ้านอยู่ในสีชนลูก อยู่หมวก ตำบลเขาน้อย เมียชื่อจ้วง ชื่อร้อยว่าเมียจ้วง แกที่ชนเขาน้อยกับชายก็เรียกเจ้ยหนำเจ้ยแทง เรียกพรื้ว่าเชยน้ำเชยแทงคือเขาว่าจ้านั้นกลัวเมียเปลี่ยนน้ำร้ายนั่นแต่งซักเองน้ำเองเชยน้ำเชยแทง แต่มันกลัวจริงกับเมียกลัวอะไรอะเมียแต่น้องไปแต่กูจะได้ตายอ้องดิแต่อย่าพาเมียกูมา คนลั่งกูว่าน่าเป็นกรรมการมวยตรงนะ ใช่อะอ๋อไม่คิดหนักมวยเลย พอยกที่หนึ่งขังเข่งนะถึงกับกรรมการอยู่ยังแคว้น แม่ม เอ้กูเป็นกรรมการมวยแคว้นนี่อยู่ยังอ่ะ แต่ถ้าพูดถึงมวยกว่าป้าแกใช่ ชกไม่น่าแพ้ พันเพื่อมึงแล่เชื่อคนวันไปเลย เอาพี่เดชเชื่อขึ้นมา นกเอา สองคมมาแล้วชกแพ้ดิ แต่กูต้องเป็นมวยกว่าป้ากูเฉอเผื่อไม่สู้ต่อยเฉอเพื่อทีเดียวตาย ใช่เฉอเผื่อเชี่ยว อย่างมึงเคยเป็นมั่งแล้วหนังมวยเป็นแล้วอ้วน นี่ทองชิงยอดชิงหน้าสองวะ ไอ้ไรวะทองชิงหน้าสอง อดีตน่าเป็นแมงดามึงทำอะไรไม่แน่ ป้า ชกว่ากี่ควายดอง28ป้า28 หนแพ้นากี่หนอ๋อไม่คุยไล่ควายต่อยมาต้านเลยแพ้กันเล่นสองหนตอนเลยนอกนั้นแพ้นกเพนละ เรา แต่อันและที่อันกว่าป้าทุกหยิกลงทิ้ง ทุกไหลลงพันเพื่อคือพันนี้กูเป็นตาแดงพอดี เป็นตาแดงเป็นตาแดง น้ำตาเจ็กเจ็กขี้ตาลงชุ่มแก่ดวงตา แต่กูต่อสู้กูมันเป็นกลากแค่คอ เป็นกลาก ทีนี้กูมวยเข้า นี่กูตัวสู้มวยมัด มึงมวยเข้าเขาตัวสู้มวยมัด บอกกังเข่งกูเข้าไป ที่รวบคอมาตีเขาเหยียดเหมียมกลากเว้นเว้นเลยตา กูว่าขี้คลาดติดกากไม่สู้เข้าไปกอดคอมันนี่ต่อยกูว่าคลาดติดตาแดงเหยียดเหมียมเต้นไปเต้นมาหายกพวกไหลลงหา ไม่ต้องต่อยไม่ต้องต่อยฮะแต่ไว้กูหนานกทิ้งกว่าป้า ขังไม่ทันเข่งนกเลยใช่ พอเขาเรียกกูขึ้นเวทีป้ากูขึ้นเวทีไปยืนท่ากู เตรียมไว้ครูไอ้กูต่อสู้กูต่ำพอได้ ใช่ มันอยู่ฝ่ายมุมน้ำมัน ขึ้นเวทีถึงโดด ข้ามไส้เวทีขึ้นเวทีมันตีนไปกองกับไส้เวทีปึ้งเดียวหลัดลับเลยกูหนาเลย <laughs> ไม่จัดจกที่หนาเร็ว มึงจอกแต่กูตั้งชื่อให้ไม่แพ้ทีนี้ ชื่อพรือ สมานวินหลวงสมอดิน ชื่อเปรตเปรตเพ นี่คุณจะไปไหนเหรอจ๊ะ คืออย่างนี้ฮะ ผมชื่อนิรันดร์ พ่อชื่อพร แม่ชื่อพินนะ อยู่บ้านชนบทชุมชนชายขอบ พวกผมทำอาชีพทำสวนปาล์มสวนยางเล็กน้อย แต่พืชผลทางการเกษตรมันตกต่ำนะฮะ เดี๋ยวนี้ขายยางสักกิโลหนึ่งซื้อปลาทูไม่ได้สักกิโลเลย แล้วคิดจะเปลี่ยนงานเสียใหม่นะจ๊ะ คิดว่าจะเดินทางไปหาขายแรงงานเพื่อจะหางานทำมันจะดีขึ้น อ๋อ ผิดแล้ว อันแล้วผิดแล้ว อยู่ในชนบทนั่นดีแล้ว ในเมืองเวทนาว่าบ่าวเออ อยู่ชนบทเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ด ไว้ขายไข่ ไข่ราคาเห็นไหม ถูกรัฐบาลเนี่ยขึ้นราคาไข่ ไข่ไม่เคยตก งั้นได้เนี่ย พวกสูขายรวมกับพวกสู และสูมาอยู่บ้านเรากัน เราขายไข่ สูขายผ้า สูอยู่ร้านขายผ้าไม่ใช่เออ มันเลยฮะเลย เอาไข่มาขายพร้อมกับผ้าซะ กันไข่ขึ้นกับผ้าขึ้นเนี่ย ถ้าไข่ลงกับผ้าลง มันเล่นกูชอบเปรียบไปบาวันตายโอ้ ว่าจะเข้าไปหางานที่ในเมืองเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะ อ๋อ คุณนิรันดร์ ครับ ก็ดีแล้วแหละจ้ะ เพราะไปรู้จักคนเยอะแยะในเมือง เจ้าของโรงอุตสาหกรรมแล้วจะมีนายจ้างเยอะแยะที่รู้จัก ฉันยินดีจะเป็นนายหน้าให้ค่ะ จะเป็นนายหน้าให้เหรอ ค่ะ โอ้ นั่นก็ดีสิครับนะ แล้วคุณจบอะไรมา ผมจบแค่มัธยมปลายครับ ม.6 ม.6 ครับ แล้วพี่คนหลังอ่ะ ป.1 ปี 4 ครับ อะไรวะ จบไปได้ ป.1 ปี 4 พันพรือ ป.1 ปี 4 ตก 4 ปีซ้อนเลย อ๋อ ตั้งคราว คราวพรือมึงแกว่าลุย นั่นตกลงนะพี่นะ ตกลงครับ ไปเดี๋ยวนี้เลย จ้า ตาต่อตามาประสบกันนานี้ได้พบพัก รักศักดิ์ศรีมีความหมาย พิศวาสบาดตาชายหนูนา ตัดสินใจไปด้วยกัน พบพ่อจะขอแต่ง ร่วมทุกข์ร่วมสุขสันต์ คนปากหวานรำคาญครัน เราผู้ดีคิดที่ตายกลัว เชื่อไม่ได้ชายปากหวาน รักไม่นานก็ผิวเหมือนเปลือกตัว ยิ่งหลงรักกันคงจักเป็นบัว ยิ่งหลงรักกันคงจักเป็นบัวพอได้ตัวพอเสียตัวเดี๋ยวจะฆ่าตัวตาย สาวสาวคราวนั้น ได้อยู่รวมกันคงจะมีความหมาย เกี่ยวพาราสีที่ป่าไม้ตั้งนิยายยกนิยาย ห่างสุนัขให้ห่างศอก ห่างวอกให้ห่างวา ห่างพานพลาให้ห่างหมื่นแสนยอด นายนุ้ยนายแท่งรีบเดินทางมาหาเสือดอน เพื่อจะวางแผนปล้นบ้านตาพรยายพินที่บ้านพิกุลทอง อะไรจะเกิดขึ้นติดตามต่อมาครับ เราจะกล่าวถึงเสือดอนนี่คนจรจัด จะกล่าวถึงเสือดอนคนจรจัดคนที่รัฐต้องการตัว นี่ตัวกรุงศรี เรื่องอุกชิงวิ่งราวข้าวมากมีทุกพื้นที่ออกชื่อดอน นอนไม่ลง ต้องระวังทรัพย์สินทิ้นคนเถื่อนนู่นนี่นะ เรามีเพื่อนบารมีนี่ที่สูงส่ง ขณะที่สองเสนาขณะนี้มาตกลง ให้มุ่งตรงไปพี่กุณทองตามต้องการ ไปปล้นทรัพย์ร่ำรวยคงจะช่วยน่าดูนะนี่ ไปคมคู่ใหญ่ตานังวาคาน เป็นคำสั่งลูกผีนี่คือนายพี่ท่าน ที่วางแผนการช่วยกันให้ท่านว่า งอนายหนังไกลแล้วลายตาม พอตามคำสั่ง นายนุ้ยนายเท่ง พวกเองทั้งสองเป็นคนรับใช้เพื่อนข้าคือนายพิธาน ซึ่งเป็นลูกของอำมาตย์ใหญ่ในทิพยนคร แต่กูก็เป็นลูกชายของเสนาบดีหรือนายตำรวจใหญ่แห่งพุทธไทยมะ ซึ่งมีอาณาเขตหรือเขตแดนติดต่อกันวันนี้เพื่อนข้ามีคำสั่งให้ข้าไปทำอะไรที่ไหนอ่ะหนูนุ้ย คือนายสั่งไว้เราไปปล้นเอาทรัพย์สินของลุงพรปาปินครับ จึงเป็นพ่อแม่ของนายจันว่าจึงเป็นสหายของนายพิธานแล้วรีดเอาทรัพย์เลี้ยงเอาโฉนดที่ดิน โดยให้เซ็นมอบอำนาจหรือทำพินัยกรรมอะไรอย่างเอาไว้หมดครับ สวยอีกแล้วกู อาจจะเหมือนตอนที่พ่อกูยังมีบารมีหรือเป็นนายตำรวจใหญ่อยู่ ปราบยาบ้าฆ่าตัดตอนเป็นที่เกรงกลัวของคนทั่วไป แล้วอดีตก็คงเป็นนายตำรวจเหมือนพ่อนะกูโอ้ นี่มึงอดีตตำรวจ แล้วเธอจะมาเป็นโจร คืออย่างนี้ไอ้เท่ง พ่อกูเคยเป็นคนชอบคุยโม ชอบคุยโม โอ้อวดว่าสิ่งใดที่ใช้ให้ทำก็ทำไปไม่ผิดหรอกพออ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็น สั่งปราบยาบ้าจับมาได้ก็ไอ้พวกกูส่งไปให้เอเย่นขายต่อ ถึงล้วนแต่เป็นคนบารมีทั้งนั้นแหละ บางคนมาถูกจับได้ก็ส่งคนไปกำจัดหรือฆ่าตัดตอนส่วนตัวกูเองก็ถูกจับกุมมากัน ถูกจับกุมแล้ว นะ มาถูกจับกุมแล้วคุณพ่อก็สั่งให้มือปืนไปฆ่าเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมกูก็เลยหนีมาอยู่กับนายพิธานอาศัยเขาอยู่อย่างเงี้ยโอ้ เห็นว่าพอสู้อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นใช่ แต่ตอนนี้พ่อกูพึ่งไม่ได้แล้วเมาไวทุกวันเลยเห็นไหมเหมือนเชื้อเริ่มเลยแต่ มันเคยจะเริ่ม มึงรู้ไหมดูหน่อยจะเริ่มมันคนนั้นแกดวงจะเริ่มลูกยิงดาบยิมตายมึงรู้ไหมเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะคำพูด เขาว่าแล้วโอตาเพยเขาเรียกถ้าพูดไม่ดีถ้าพูดไม่ดีโอตาเพย วันคนดับยิมกับ คนแกยิงความจริงก็ เป็นตำรวจอารักขานี่อย่าใช่ ก็ว่าแล้วคำพูดอาจจะทำให้เป็นโอตาเพยได้ ในพันพลือคือพันดี วันแกโชคยิงดาบยิมวันนั้นแกไหวปืดไอ้ปืดยิงกันใช่ คือไปพบกันหน้าพับนี่ ไปพบกันหน้าพับนัดกินเหล้ากัน พอจวนหน้าพับไอ้ดาบยิมเล่นคำเดียวก็โป้งโป้งตึง แห้งแบบโอ้น้องดวงล่อเหมือนเดิมนะว่าก็โป้งโป้งกันเลย แล้วก็ยกว่าหล่อเหมือนเดิมเนี่ยยิ่งเลย แล้วมึงพูดเลยหน่อยหล่อเหมือนเดิมกับหน้ากับหลังเลย ว่าผมมันนั้น เลิกโอ้ เลย ยากจริงภาษาไทยนี่กูเชื่อเลย ภาษาไทยเรียนยากที่สุดว่าภาษาอื่นใดในโลก ภาษาอังกฤษกว่าป้าวัตถุเดียวกับคำพูดเดียวของไทยไม่รู้ไอ้ไร เรียกคำว่าข้าวนี่ข้าวเปลือกแกก็เรียกเนี่ยเห็นไหม สีแดงเฉียดก็เรียก ดำนินเขียมเนี่ย ไอ้พวกเมียก็เหมือนอย่างไรเชิญพวก ปัสดาพอเด็กอัน ไอ้ขี้เมาปรีดอย่างเงี้ย เมียก็เหมือนภรรยาเมียแม่เด็กอัน ไอ้ปากปรีดอย่างเงี้ย ไม่ได้เชื่อผิดกว่าบ้า อย่างนี้กูจะเป็นนายกห้าเหลือดเฉย กูเข้าพระวิหารกูไม่รู้ปะเขาว่าพระเขาไม่เอาจะแล้วล่ะ ใช่เขาไม่เอาจะแล้วว่าพระประเทศไทยเราเสียดินแดนครั้งที่15แล้วเลย ครั้งที่14แล้วครั้งแรกเสียก็มากครั้งสุดท้ายก็เข้าพระวิหาร เนี่ยพันเพื่อเข้าพระวิหารเอาจำปีแล้วเจอไม่เป็นมงคล ไม่เป็นมงคลเพื่อ มึงอย่าลืมว่าเข้าพระวิหารคือวัตถุโบราณเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกันนำคนต่างชาตินักท่องเที่ยวมาไม่รู้กี่ล้านแต่ว่ามันเจอซอกปลอกกูไม่เอาถ้ากูเป็นนายกกูให้ไอ้หุ่นชินเสียนานเนี่ย ซอกปลอกเรือ เข้าพระวิหารเข้าวิหารเข้าวิหารมึงลงกำนางกำลังเลย เมื่อกับ โลกมันดื่มเข้าวิหารเข้า เอาจำพี่ไรซอกปลอก นี่ป้าหมอยแดงกัน กูไม่เอามันกูจะเป็นนายกกูไว้กระเม่นจะเหมือน ป้าหมอยแดงสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานปีเรากี่ล้านกันตั้งข้าวมาเศรษฐกิจเราดีขึ้นว่าเชื่อไม่เป็นมงคลนะ มันเป็นมงคลเปล่ามึงแหละป้าหมอยแดงหมอยแดงแปลแม่งอีโอ้ เรียนยากภาษาไทยนี่แต่อง ภาษาไทยไม่พอใจภาษาคุณรามคำแหง ความจริงภาษาไทยนักปราชญ์เมืองนครนี่พระคุณรามคำแหงพาเป็นบริษัทชนไทยคนคอนไงก็ว่าเมืองนักปราชญ์ไปเลย ภาษาไทยที่เราใช้นี่คนคอนนี่พอพวกเราก็ไม่พาไปดีนักซ่อนปอนั่น ปัญญา แต่อันแล้วภาษาไทยไม่พอใจต้องสันสกฤตบาลีเข้ามาเสริม เอาสันสกฤตบาลีเข้ามาเสริมนั่นเนี่ย ทีนี้คำว่าลมมาหน่อยคำว่าลมนี่ภาษาสันสกฤตบาลีเขาเรียกว่าวาตะ ลมคือวาตะอันนี้เขาเรียกวาตะถ้าลมพัดเยอะๆวาตะเพย โอ้น้ำก็เรียกอุทก น้ำอุทกอันนี้ถ้าน้ำท่วมเยอะๆอุทกเพย โอ้ยหนุ่มเข้าใจของเด็กวันศุกร์ว่า โอ้ แล้วไฟอ่ะนี่ไฟภาษาไทย สันสกฤตบาลีเรียกไฟว่าพระเพลิงเขาเรียกเพลิง เขาเรียกเพลิงถ้าไฟไหม้เยอะๆเขาเรียกอะไรกันเพลิงไหม้ก็เรียกพระเพลิงนะพระเพลิงปีโรด เพราะนั้นนั่นแหละ ไฟไหม้เรียกพระเพลิง ผิดกับบ้านเรา บ้านทั่วไฟไหม้เรียกอะไรเรียกรถดับเพลิง แล่งคนละเรื่องกัน